สบายดี สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ที่ประเทศแคนาดานะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับ ตอบคอมเมนต์นะครับ ฝากไปถึง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ทางช่อง YouTube นะครับ ที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ติดตามเพจนะครับ โดยเฉพาะก็ เอฟ ซี ที่สปป.ลาวนะครับ นะครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาวนะครับ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เพิ่นติดตามผมมาโดนนะครับ มาหลายปีนะครับ เกี่ยวกับตะกร้อนะครับ นะครับ เอฟ ซี บางท่านนะครับ ที่ลาวก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเทพโยครับ เจ้าเป็นคนจำปาสักปากเซ่ เจ้าคือบ่เห็นบรรยายเป็นภาษาลาวแน่นะครับ อยากฟังนะครับทางคลิป ช่อง YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเพจนะครับ จริงๆแล้วผมชี้ชี้แจงให้ฟังเนาะว่า คือจริงๆแล้วผมเป็นแอดมินนะครับ แอดมินบรรยายตะกร้อเนี่ย คือผมมาบรรยายเป็นแอดมินตอนที่ผมอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยครับ ทีนี้คือผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ ปี สองพันสาม ก็ทั้งหมดรวมแล้วประมาณ สิบเก้า ปีนะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณ สิบเก้า ปี มาตอนแรกก็คือมาเรียนพิเศษนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ ทำงานที่โรงแรม อ่า นะครับ เมื่อก่อนทำงานตอนแรกคือทำงานเป็น เป็น manager นะครับ ที่คอนโดนะฮะ ลุมพินีเพส สวนภูแปดนะครับ ที่ติดกับสน.ทุ่งมหาเมฆ ก็คือเจ้าของเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะครับ เขามีคอนโดให้เช่าประมาณ สิบ ห้องนะครับ ผมมีหน้าที่ก็คือหาลูกค้าต่างชาติหรือคนไทยนะครับ มาเช่าห้องในจำนวน สิบ ห้องหาทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มาเช่านะครับ ทีนี้คือการทำสัญญานะครับ สัญญาเช่า contract ต่างๆนะครับ มันก็เป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้คือลูกค้าที่มาเช่าส่วนมากก็เป็นพี่น้องคนไทยอ่านะครับ แล้วก็ต่างชาติบ้างนะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็เลยใช้ภาษาไทยตลอดนะครับ พูดกับลูกค้าเหมือนเหมือนเราทำงานที่โรงแรมอะนะครับ เราก็ต้องใช้ภาษากลางภาษาไทยตอนที่เราอยู่กรุงเทพอะเนาะนะครับ ใช้ภาษากลางเป็นหลักทีนี้เราทำงานประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับนะครับ เราทำงานสักสักสักประมาณ เจ็ดแปด ปีอะเหมือนเราเคยเราชินอะนะครับ เราชินในการใช้ภาษาไทยบ่อยๆนะครับ หลังจาก เจ็ดแปด ปีอะมันซึมซับนะครับ ซึมซับมานานนะครับ จากนั้นไปผมก็ ลาออกนะครับลาออกจาก จากคอนโดที่ว่าเป็น manager นะครับ ผมก็ไปเป็นแอดมินนะครับไลฟ์สดตะกร้อบรรยายตะกร้อแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าเราชอบนะครับ เราก็ขอลาออกไปทำไปทำในสิ่งที่ที่ตัวเองรักก็คือกีฬาตะกร้อนะครับ เราก็เป็นแอดมินเพจมาหลายเพจแล้วก็เป็น แอดมินในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับมาหลายช่องนะครับ จากนั้นมาเราก็ใช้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 ภาษาไทยตลอดนะครับ มาเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า เขาบ่เขาตอนที่เขาไลฟ์สดมาเนี่ยเขามีความ เขาเอิ่นว่าจังใดอ่ะ อ่าเคยโตนะครับนะครับเขาเรียกว่าเคยเคยตัวนะครับ เคยตัวแล้วก็เวลาเขาสิใส่ภาษาลาวปุ๊บเขาผันลืม เว้าสองสามคำมันนี่มันก็ไหลไปไปเป็นเป็นไปเป็นภาษาไทยอีกนะครับ <laughs> มาเนี่ย ไลฟ์สดเกี่ยวกับตะกร้อเนี่ยมาประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ เจ็ดแปด ปีทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับทีนี้คือ ถ้าคุณเป็นแอดมิน เพจหรือว่าช่อง YouTube นะครับคุณต้องเข้าใจนะครับว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราต้องการให้คนมาติดตามเราเยอะขึ้น หรือเราต้องการยอดวิวที่เยอะขึ้น ทีนี้คือเราก็ต้องเข้าใจว่าตะกร้อเนี่ยนะครับเป็นกีฬาที่ คนได้รับความนิยมมากในอาเซียนนะครับโดยเฉพาะก็ฟิลิปปินส์มาเลไทยเวียดนามกัมพูชาลาว ทีนี้คือผมคิดว่าการที่จะทำให้ YouTube หรือเพจเราเนี่ย มีคนติดตามเยอะขึ้น เราก็ต้องใช้ภาษาไทยเป็นหลักนะครับเพราะเราเล็งเห็นว่าการตลาดเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ภาษาไทยปุ๊บนะครับภาษากลาง นะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเขาก็เข้าใจเรา นะครับเมียนมาเขาก็ทำงานที่ประเทศไทยเรียนที่ประเทศไทยเวียดนามกัมพูชาลาวนี่คือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่องหมดนะครับเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะครับคนลาวเนี่ย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูทีวีไทยอ่านหนังสือไทย ดูข่าวไทยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยคือเราเราคิดว่าถ้าเราใช้ภาษาไทยในการแบบว่าบรรยายตะกร้อหรือในเพจ ในช่อง YouTube นะครับ มันจะได้คนเข้ามาดูเยอะขึ้นแล้วก็เข้าใจ ไม่ต้องอาจไม่ต้องไปเรียนรู้มากถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่า ผมพูดภาษาลาวนะครับหรือว่าภาษาอีสานนะครับ เขาก็เข้าใจว่า คนไทยบางส่วนก็ไม่เข้าใจนะครับนะครับแล้วก็คนเมียนมาก็คือสิบ่เขาบ่เข้าใจนำนะครับเพราะว่าเขามาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย แน่นอนคือเขาต้องมีการเรียนภาษาไทยบ้างละนะครับคนเมียนมานะครับเพราะว่าสังเกตนะครับ ผมเห็นคนเมียนมาไปเรียนภาษาไทยคนเวียดนามมาเรียนภาษาไทยเยอะแยะนะครับเพราะว่าเขาก็อยากเข้าใจเขาอยากสะดวกนะครับอยู่ในประเทศไทยทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย มันก็ต้องรู้จักภาษาไทยก็เหมือนเราทำงานที่ต่างประเทศสมมติว่าเราไปทำงานที่เกาหลีอย่างเงี้ย พื้นฐานเราก็ต้องรู้นะครับ ภาษาเกาหลีเป็นยังไง ไปทำงานที่อเมริกาแคนาดาอย่างที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ไม่งั้นเราก็ไปไหนมาไหนเราก็ไม่ convenient นะครับ มันไม่สะดวกครับ ทีนี้คือผมเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้มองไปในทางที่แบบว่าเป็นการเมืองนะครับนะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามองในกีฬาจะดีกว่านะครับ ไม่อยากให้มองว่าเออไม่พูดภาษาลาวแล้วไม่รักประเทศลาว ลืมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่อยากให้คิดนะครับ เราเราต้องคิดว่าการทำงานนะครับ การทำงานเนี่ยคือเราอย่าไปคิดเรื่องนั้นนะครับ ประเทศเราไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว ประเทศไทย ประเทศในอาเซียนนะครับ ผมว่ามันพัฒนากัน แต่ละประเทศมันเริ่มพัฒนากันมาไกลแล้วนะครับนะครับ เราอย่าไปมองว่าเป็นหัวชาตินิยมแบบคนลาวพูดภาษาไทยแล้วต้องผิดนะครับ เป็นคนไม่รักชาติลืมชาติโดนล้างสมองหรือเปล่ามาอยู่กรุงเทพนานแบบเนี้ยนะครับ คือถ้าถ้าคิดแบบนี้ผมมองว่าล้าหลังมากนะครับ เป็นคนที่มีความคิดที่ล้าหลังมากไม่พัฒนานะครับ ถ้าคุณมาทำงานในตรงนี้นะครับ เหมือนแอดมินนะครับ เอาเอาแบบตรงๆเนาะนะครับ ลองไปเช็คดูนะครับว่าอ่า YouTube หรือว่าเพจของวัยรุ่นลาวนะครับ ที่ประเทศลาวบางบางเพจ บางช่อง YouTube นะครับ ก็ยังมีการใช้ภาษาไทย บางทีเขียนข้อความหรือว่ากระทู้เป็นภาษาไทยทำหน้าปก YouTube นะครับ เป็นภาษาไทยก็เยอะแยะนะครับ ต้องการคือต้องการให้คนไทยดูนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมาเช็คว่าการที่เราจะทำพวก YouTube พวกเพจเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าตลาดประเทศไทยมีมีประชากรประมาณ เจ็ดแปดสิบ ล้านคนอ่านะครับ เราก็ต้องการแบบนั้น คนที่เข้ามาติดตามคนที่จะเข้ามาดูนะครับ ถ้าเราจะใช้แต่ภาษาลาว คนลาวเรามีกี่คนล่ะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ล้านคนนะครับ เจ็ดล้านคนสูงสุดนะครับ ไม่ถึง แปด ล้านคนนะครับ ยอดวิวมันก็ได้น้อยลงนะครับ ทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าคนที่ทำเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็เข้าใจนะครับว่า YouTube มันก็สามารถสร้างรายได้นะครับทำเงินได้นะครับ อินคัมได้นะครับ เพจก็เหมือนกันนะครับ รับโฆษณา YouTube ก็รับโฆษณาได้นะครับ มันทำรายได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เราต้องใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นนะครับ โทรศัพท์มือถือแพงๆเนี่ย เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เราสามารถสร้างเงินได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้างคอนเทนต์แบบไหนนะครับ เกี่ยวกับตะกร้อ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับอื่นๆ คุณมีครบทุกอย่างนะครับ นะครับ แต่ว่าอยู่ในเพจหรือว่าช่อง YouTube มันก็จะมีกฎของมันนะครับ มันก็จะมีกฎ บางคนเนี่ยนะครับ อยากให้คนติดตามเยอะขึ้นนะครับ ก็ต้องแชร์เข้ากลุ่ม กลุ่มที่มีกลุ่มสาธารณะ อย่างเช่นกลุ่มพี่น้องคนไทยอย่างเงี้ย ผมว่าใช้ภาษาไทยมันก็ถือว่าเป็นการทำงานนะครับ มันไม่ผิดนะครับนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับฝั่งไทยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเทพโยอยู่กรุงเทพตั้งแต่ ปีไหนผมอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ มาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับประมาณ สิบเก้า ปีนะครับผมซึมซับ แล้วผมมีความผูกพันกับประเทศไทยผมชอบประเทศไทยมากนะครับมีคนถามผมว่าประทับใจอะไรกับกับประเทศไทยครับ เยอะมากนะครับ ผมคิดว่านะครับผมอยู่ประเทศไทยสิบเก้าปีเนี่ยถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ไปดูในโปรไฟล์เฟซบุ๊กเก่าผมได้นะผมไปเกือบสิบประเทศนะครับในอาเซียนผมไปเกือบสิบประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์อินโดนีเซียจะผมไปหมดนะครับ นะครับผมเปรียบเทียบได้เลยว่า นะครับการท่องเที่ยวนี่สู้ประเทศไทยไม่ได้แน่นอนนะครับนะครับ ท่องเที่ยวสู้ประเทศไทยเวลาผมไปสิงคโปร์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมไปเที่ยวแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มีความผูกพัน ผมไม่ซึมซับกับภาษาวัฒนธรรม หรือคือมันรู้สึกได้นะครับมันรู้สึกมันมันมันรู้สึกไม่ไม่เหมือนกัน นะครับเหมือนไปมาเลเซียอย่างเงี้ยนะครับไปมาเลเซียก็ไปนะครับ มาเลเซียเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะครับรถไฟนะครับ คือถ้าไปจะรู้นะฮะรถไฟฟ้า บี ที เอส อย่างเงี้ยนะครับเปรียบเทียบใส่กับไทยเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะฮะนะครับประเทศอาจจะสกุลเงินอาจอาจจะแพงกว่านะครับแต่พูดถึงว่าการเดินทางคมนาคมอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าดีไปกว่าประเทศไทยนะครับรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็เก่าดูไม่ได้ว่าดีไปกว่าประเทศไทยนะครับ ตู้ก็เล็กๆนะครับนะครับประประเทศไทยเนี่ยตู้ใหญ่นะครับการเดินทางง่ายนะครับ นะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยประประทับใจในประเทศไทยก็คือประทับใจเรื่อง พี่น้องคนไทยนะครับ นะครับผมในส่วนตัวผมนะนะครับไม่ใช่ว่าบางคนจะมาโจมตีหรือว่าว่าผมว่าผมอวยประเทศไทย ยกย่องประประเทศไทยอย่างนี้ยกยอประเทศไทยอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเราเป็นเราเราไปประเทศไหนเรารู้สึกยังไงนะครับเราเจอประสบการณ์แบบไหนนะครับ เราก็ต้องพูดความจริงนะครับมันเป็นยุคในที่เราเราจะต้องยอมรับความจริงนะครับ มันไม่ใช่ว่า พูดเรื่อง ประประเทศไทยเนี่ย คือผมเชื่อว่าคนลาวอยู่ในอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าแสนคนนะครับรวมคนที่มาทำงาน ถูกกฎหมายบ้างไม่ถูกกฎหมายบ้างนะครับรวมกับตัวผมเองนะครับเมื่อก่อนนะครับ ญาติพี่น้องผมหรือว่าพี่น้องคนลาวทุกคนที่อยู่ประเทศไทยผมว่าทุกคนมีความสุขนะ มีความสุขก็คือมีงานทำที่ดีนะครับมีเงินที่ดีเก็บส่งบ้าน ครับแล้วอีกอย่างเนี่ยการเดินทางอยู่ในอยู่ในประเทศไทยเนี่ย สมมติว่าคุณมีเงินเนาะสิ่งที่ประทับใจอย่างเช่น คุณอยู่นนท์สมมติว่าคุณอยู่นนทบุรีอย่างเงี้ยนะครับ คุณอยากเข้ามาในปริมณฑลกรุงเทพอย่างเงี้ย คุณมีเงินสามสิบบาทเนี่ยคุณก็นั่งรถรถไฟฟ้าได้แล้วนะครับเข้ามากรุงเทพนะครับยิ่งดีดีไปกว่านั้นมันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับคุณมีเงินสมมติว่าคุณมีเงินอยู่คุณอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ คุณมีเงินร้อยห้าสิบสองร้อยไม่เกินอย่างเงี้ยคุณอยากไปชลบุรี ไประยองอย่างเงี้ยนะครับ คุณนั่งรถตู้ไปก็ได้นะครับไม่แพงนะครับถูกมากนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบใส่ประเทศอื่นในอาเซียนนะครับ นะครับระบบการขนส่งมันสะดวกนะครับผมบอกเลยครับสะดวกมากนะครับทำไมผมชอบ ประประเทศไทยคือผมรู้สึกว่าคนไทย ก็นิสัยดีนะครับ นิสัยดีเป็นคนขี้สงสารนะครับเป็นคนที่มีเป็นมิตรนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับผมก็ว่าประเทศไทยดีนะนะครับไม่ใช่ว่ามามาด่ามาว่าผมว่าผมอวยประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ ผมเป็นคนยังไงก็คือผมเป็นคนอย่างนั้นนะครับถ้าเรา สมมุติว่าเข้าไป กัมพูเชียเข้าไปเวียดนามเวียดนามผมก็ไปนะครับ เมียนมาไปยังไงผมก็ คือผมผมเจอแบบไหนผมก็พูดเป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาเฟกหรือสร้างเรื่องนะครับทุกคนอยู่ในอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนลาวนะครับทำงานก็มีเงินกันทุกคนนะครับก็ส่งกลับบ้านนะครับ ครอบครัวก็ดีคือถ้าเราเปรียบเทียบว่าอยู่ในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าไม่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในลาวหรอกเขมร นะครับเมียนมาเวียดนามเขาก็ยังมาทำงานที่ไทยนะครับด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ ค่าแรงมันต่างกันงานมันก็เยอะกว่านะครับถามว่าประเทศไทยกฎหมายค่าแรงวันละขั้นต่ำวันวันละสามร้อยถามหน่อยว่าสามร้อยมีคนอยากอยากทำอีกเหรอนะครับ ทุกวันนี้นะครับ คนที่ไปทำงานไม่ว่าเวียดนามเมียนเวียดนามเมียนมานะครับลาวนะครับที่ทำงาน ที่ ที่ประเทศไทยนะครับสามร้อยแทบจะไม่มีใครอยากทำนะครับ สี่ห้าร้อยหมดนะครับสี่ห้าร้อยบาทขึ้น ครับนะครับทีนี้คือ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยนานถูกอะไรล้างสมองสมองหรือเปล่านะครับไม่นะครับนะครับคุณถ้าคิดแบบนั้นคุณความคิดคุณล้าหลังมากนะครับคุณไม่พัฒนาความคิดตัวเองนะครับ นะครับ ผมหมายถึงถ้าเปรียบเทียบนะครับความสัมพันธ์นะครับพี่น้องไทยลาวเนี่ยเรามีความสัมพันธ์และผูกพันเราสนิทกัน เรา คือมันแยกกันยากนะครับนะครับไทยลาวเนี่ยมันเหมือนพี่น้องกันมากๆนะครับสิ่งที่ไทยลาวมีปัญหากันบ่อยนะครับมันก็คือหมายถึงว่าทำไมไทยกับลาวบางเรื่อง มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันก็ ระบบการปกครองไงครับนะครับระบบการปกครองมันไม่เหมือนกันนะครับประเทศไทยก็ปกครองอยู่ในระบอบที่มีมีหลายพรรคการเมือง นะครับสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับสามารถเลือกตั้งแบบเสรีได้อย่างเงี้ยนะครับเลือกตั้งมีสวสสนะครับมีผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรต่างๆนะครับเราเรามีแค่หนึ่งพรรคการเมืองนะครับนะครับ คือสิ่งที่มันไม่ถูกกันในบางเรื่องผมว่ามันไปขัดแย้งกันเรื่อง การระบบการปกครองมันแตกต่างกันไงครับเราก็ปกครองอยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์ มาประมาณเท่าไหร่สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ คนไทยบางคนเนี่ยนะครับคนไทยบางคนยังไม่เข้าใจนะคิดว่าลาวปกครองในระบอบประชาธิปไตยตั้งชื่อว่าสาธารณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาประชาชนลาวอย่างเงี้ยนะครับทุกคนคิดว่าลาวปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยไม่ใช่นะครับมีพรรคเดียวนะครับ มีประธานประเทศหรือว่าประธานาธิบดีนะครับนะครับนี่คือการปกครองในลาวนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองไทยลาวเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะครับนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาไปลาวถ้าพูดเรื่องการเมืองก็ไม่ได้นะครับเพราะมันคนละอย่างนะแต่ถ้าแต่ว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระระระดับประชาชนทั่วๆไปมันถูกกันนะครับ นะครับทำไมเวลาเรา เวลาคนลาวพูดเกี่ยวกับไทยคนไทยพูดเกี่ยวกับลาวต้องระวังนะครับเรื่องความละเอียดอ่อนนะครับสาเหตุก็คือ เราเป็นภาษาที่คล้ายกัน พูดอะไรนิดหน่อยก็เข้าใจกันเคืองกันนะครับเคืองกันนะครับพูดนิดหน่อยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราถ้าไทยพูดถึงมาเลเซียเมียนมาเขาไม่เข้าใจไง ส่วนมากเขาไม่ค่อยเข้าใจเขาไม่ค่อยสนใจเพราะเขาไม่เข้าเข้าใจไงพูดให้ฟิลิปปินส์เขาก็เฉยๆถ้าคนไม่พูดเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ไม่เข้าเข้าใจนะครับ ครับ เพราะเพราะฉะนั้นก็คือ ผมชี้แจงนะครับหรือว่าผมอธิบายให้ฟังว่า นะครับ พื้นฐานผมเป็นคนแบบไหนนะครับผมเป็นคนชอบ พูดนะครับ กล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าพูดและเป็นคนที่ไม่ค่อย ไปปิดบังบางเรื่องนะครับถ้าบางเรื่องถ้าเป็นความลับจริงๆนะครับผมก็จะไม่พูดถ้าผู้หลักผู้ใหญ่แบบขอว่าเออห้ามพูดนะในเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะไม่พูดนะครับแต่ในส่วนตัวผมเชื่อเลยครับถ้าคุณเห็นผมในเฟซ เทพโยเกี่ยวกับตะกร้ออย่างเงี้ยมีคนติดตาม สามสี่ หมื่นคนในช่อง YouTube ในเพจรวมๆแล้วครับเป็นแสนนะครับ ผมอยู่กับตะกร้อมานานนะครับ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวทั้งเมียนมาเวียดนามนะครับมาเลเซียติดตามนะครับ มานานเนี่ยคือจะเข้าใจบางคนบอกว่าเออเทพโยเป็นคนลาวเหรออะไรเงี้ย บางพี่น้องคนไทยบางคนที่ติดตามผมใน เฟซตะกร้อมานานนะครับบางคนไม่เข้าใจคิดว่าผมเป็นคนไทยเป็นคนอีสานนะครับนะครับ ผมบางทีไม่ได้บอกนะครับผมก็ไม่ได้บอกบางทีผมก็บอกไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า คนที่ติดตามเพิ่มมันมีใครบ้างนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ ครับ นะครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะครับก็คือในคลิปนี้นะครับสำหรับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้ที่ติดตามนะครับตอนนี้เฟซผมถูกบล็อกนะครับ ถูกบล็อก แล้วผมก็ไม่สามารถกู้เฟซเฟซนั้นได้นะครับผมก็เลยต้องมาใช้เฟซนี้นะครับนะครับเฟซนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นเฟซสำหรับพูดเรื่องการเมือง ในประเทศลาวเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนักตะกร้อพี่น้องไทยที่ติดตามส่วนมากก็จะบล็อกนะครับไม่อยากให้รับรู้นะครับในเรื่องการเมืองในประเทศลาวนะครับ จะอยู่ในเฟซตะกร้ออย่างเดียวอ่านะครับ แล้วก็ ใครที่อยู่ในเฟซตะกร้อเนี่ยคือจะไม่คุยเรื่องการเมืองเลยนะครับผมจะไม่คุยเรื่องการเมืองเลยนะครับในเมื่อว่าตอนนี้ไม่มีทางเลือกไงนะครับไม่มีทางเลือกว่าเฟซเราถูกบล็อก ตั้งแต่ที่มาอยู่แคนาดาเนี่ย ไม่รู้เป็นไรครับเฟซโดนตรวจสอบบ่อยมากนะครับ ตรวจสอบบางทีเราพูดอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็บล็อกเราแล้วแจ้งนะครับใน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามกู้เฟซเก่านะครับเฟซที่ไลฟ์สดตะกร้อวิเคราะห์ตะกร้อนะครับผมพยายามกู้ไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร จนตอนนี้ผมท้อเลยนะครับผมไม่อยาก เล่นเฟซเลยเกี่ยวกับตะกงตะกร้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีอยากเล่นแค่เฟซเดียว บางทีถ้าเราเล่น สามสี่ เฟซเข้าเข้าออกออก log in log out นะครับมันก็ตรวจตรวจสอบเรานะครับ มันก็ตรวจสอบเราอีกนะครับ คือจริงๆแล้วไม่ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับอยากให้พี่น้องนะครับข้อสรุปง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในสปป.ลาวนะครับพี่น้องเรานะครับที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ข่อยมาตลอดเนาะบ่ว่าสิเป็น พี่น้องทางเวียงจันทน์เนาะทางสะหวันนะเขตจำปาสัก ที่ติดตามบอกว่าติดตามเทพโยเดอร์ทั้ง YouTube ทั้งเพจเกี่ยวกับเกี่ยวกับตะกร้อเนาะ ก็ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเขาต้องเข้าใจว่าการเฮ็ดเวียก การเฮ็ดเวียก เป็นแอดมินเป็นผู้บรรยายตะกร้อจังซี่เนาะเขาต้องใช้ภาษาที่มีคน ฟังและเข้าใจหลายที่สุดเขาต้องการคนติดตามหลายเขาต้องการยอดวิวเนาะพี่น้องเนาะมันต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเฮ็ดเวียก สินะพี่น้องบ่แม่นว่า ไปคิดแบบ คิดเลิกไปถึงเรื่องการเมืองการเมืองเป็นคนลืมชาติบ่ฮักบ้านเกิดเมืองนอนว่าสิบ่แม่นพี่น้องอย่าความคิดแบบนั้นความคิดล้าหลังนะพี่น้องเนาะ ความคิดที่ไม่พัฒนานะครับเราเพื่อความอยู่รอดนะครับเราทำยังไงก็ได้ให้เรา อยู่รอดนะครับและเราต้องมีอยู่มีกินนะครับไม่ใช่ว่า คนอื่นนะครับ อย่างเช่นเนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยนะครับเขาพัฒนาทางด้านไหนนะครับเจริญตรงไหนเราก็ต้องดู แล้วก็เพื่อเพื่อที่จะนำไปพัฒนาประเทศเฮาเองเนาะนะครับพัฒนาประเทศเฮาเองว่าประเทศเฮา ขาดตกบกพร่องจุดใดนะครับที่ไม่พัฒนาเท่าเทียมเขามันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเพราะ ฝ่ายบริหารรัฐบาลนะครับ ไม่ดูแลหรือไม่มีนโยบายดีๆเพื่อประชาชนหรือเปล่านะครับเราเราต้องมาคิดตรงนั้นนะครับ หรือว่ามันเป็นน้ำหยังมันเป็นน้ำนักธุรกิจไม่เข้าไปลงทุนนะครับลาวไม่มีสินค้า ส่งออกนะครับเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้านะครับมันทำให้เงินเราเฟ้อหรือเปล่านะครับเงินเฮาว่าเงินเฮาบ่มีราคาหรือบ่สินะพี่น้องนะครับ เฮาก็ต้องมาเปรียบเทียบเบิ่งสินะพี่น้อง เปรียบเทียบเบิ่งว่าเกิดย้อนหยังคือเฮาคิดเองเนาะเฮาคิดง่ายๆเนาะประประเทศลาวเฮามีมีประชากรบ่บ่ถึงแปดล้านคน อ่า เฮาก็คิดว่าเออรัฐบาลเฮาคือบ่มีความสามารถที่จะเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของคนในชาติเฮา พัฒนา เอ่อเอาง่ายๆบ่ต้องว่าส่ำไทยหรอกส่ำกัมพูชาสินะกัมพูเจียสิส่ำเวียดนามก็ดีสินะบ่ต้องว่ามาถึงไทยหรอกนะครับ แต่ว่าเขาเปรียบเทียบว่าประเทศอื่นเขามีตั้ง เจ็ดแปดสิบ ล้านคนเขายังมีความสามารถที่จะชีวิตการเป็นอยู่หรือว่าประเทศเขาพัฒนาขึ้นบ่ว่าจะเป็นการคมนาคมประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันสังคมทุกอย่างเขาดีหมดนะครับย้อนหยังนะครับ ทุกทุกมื้อนี้เนี่ยข้อยก็เคยเว้าตลอดเนาะว่า ประเทศลาวเราบ่พัฒนาบ่บ่เจริญมันเกิดจากหนึ่งคือการโกงการคอร์รัปชันมันมีสูง อ่าสองคือฝ่ายฝ่ายบริหารเราบ่ดีเนาะฝ่ายบริหารเราไม่ดีนะครับนะครับใครที่มาเป็นหน่วยงานรัฐอย่างเงี้ยนะครับนะครับ การทำงานมันยังมันมันต้องมีการคอร์รัปชันนะครับมันยังมีการโกงอยู่นะครับถ้าเปรียบเทียบในประเทศอื่นๆเขาลาวก็ถือว่ายังเป็นประเทศที่ยังด้อยพัฒนา กำลังจะพัฒนาพยายามที่จะหลุดพ้นประเทศด้อยพัฒนานะครับเฮาก็ให้กำลังใจอยู่นะครับบ่แม่นว่า เฮาถ้ารัฐบาล ลาวเฮาดีเนาะมีผลงานชีวิตการเป็นอยู่คนลาวเฮามีเวียกมีงานเฮ็ด ทุกคนชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นเฮาก็ย่องยกย่องเด้อ่าเฮาก็ชมเชยเด้บ่แม่นว่าเฮาสิไปโจมตีไร้เหตุผล บ่มีว่าหยังคือเฮาเป็นคนมักเว้านะครับพื้นพื้นเอ่อพื้นฐานผมนี่เป็นคนมักเว้า มักวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่ไหนอยู่แล้วนะครับคือผมเป็นคนบ่มักคนมากดหัวหรือว่า อ่ามาข่มเฮาสินะพี่น้องนะครับ ผมต้องการให้พี่น้องคนลาวทุกคนเนาะพี่น้องเนาะคนพี่น้องคนลาวทุกคนเฮาต้องมีสิทธิ์สามารถปากเว้าได้นะครับภายใต้กฎหมายนะครับ สิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ ในความคิดผมเนาะ สิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ให้รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ บางเรื่อง มันไม่ใช่ความจริง เราก็สามารถวิจารณ์ได้นะครับถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริง หน่วยงานรัฐหรือว่าเจ้าเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับ มาชี้แจงมาอธิบายว่าเออมันเป็นจังซั่นจังซี่อธิบายบ่ต้องเอากฎหมายมาบังคับหรือว่ามาจับตามจับกันมันเป็นประเทศที่ อ่าอยากให้ทุกคนหรือว่าประเทศอ้อมแอมข้างมันซะประเทศอ้อมแอมข้างเนี่ย เบิ่งประเทศลาวว่าเป็นประเทศที่เปิดกว้าง เป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเผด็จการนะเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่แบบลาวๆก็บ่เป็นหยังแต่นี่คือเฮาบ่สามารถเว้าได้นะครับก็อย่างเช่นคนที่พูดในการเมืองวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทุกคนมอง ฝ่ายรัฐบาลก็มองมาคนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็เป็นคนที่ มีหัวคิดต่อต้านรัฐบาลแล้วนะครับเป็นคนที่ ปรปักษ์กับรัฐบาลแล้วถูกจับถูกตามล่าถูกอุ้มหายหรืออย่างต่างๆสินะพี่น้อง ก็ที่ผ่านๆมาก็เห็นเนาะนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการพูดในการวิพากษ์วิจารณ์ก็ถูกจับ ถูกอุ้มหายบ้างก็มีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับไม่ต้องว่าไปพูดอะไรมากมายนะฮะก็คืออยากให้รัฐบาลลาวเนี่ย เปิดกว้างนะครับ รับฟังประชาชนมากขึ้นนะครับผมไม่ได้ว่า คือถ้าเปรียบเทียบนะครับการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เราเปรียบเทียบนะอาร์เจนตินาเขาก็ปกครองในแบบสังคมนิยมนะนะครับเป็นประเทศที่สังคมนิยมแต่ว่าเขาทำไมเขาประท้วงได้เขาวิจารณ์รัฐบาลได้นะครับอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบใส่เวียดนามก็เป็นประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะก็เห็นมีการประท้วงอะไรก็ยังได้นะครับนะครับนั่นคือมันเป็นการเปิดกว้างไงเปิดให้ประชาชนได้แสดงความเดือดร้อนแสดงปัญหาของตัวเองว่ามีปัญหาปัญหาแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจรัฐบาลรัฐบาลต้อง control ทุกอย่างอย่างเงี้ยครับมันไม่เจริญนะครับยังไงก็ไม่เจริญนะครับคำว่าคอมมิวนิสต์ในทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคอมมิวนิสต์จะเหมือนกันกับลาวทุกประเทศนะนะครับจีนเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าคอมมิวนิสต์เหมือนลาวนะจีนก็เป็นคอมมิวนิสต์ทำไมเขาพัฒนาเขาเขาเจริญได้ล่ะครับอ่านะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับสิงคโปร์เขาก็มีพรรคเดียวนะครับสิงคโปร์เขาก็มีพรรคเดียวทำไมเขาพัฒนาเขาเจริญได้นะครับครับกัมพูชานะครับทำไมเขาพัฒนาก็ถือว่าดีไปกว่าลาวอีกนะครับทำไมอ่ะนะครับเขาก็ต้องมาศึกษาเบิ่งนะครับเป็นน้ำหยังเป็นน้ำหยังคือสรุปง่ายๆสำหรับข่อยเนาะเป็นน้ำหยังเป็นน้ำฝ่ายบริหารบ่ดีฝ่ายบริหารยังไม่ดีพอนะครับนะครับฝ่ายบริหารคือไผกับหน่วยงานของรัฐนะครับนะครับชีวิตการเป็นอยู่ประชาชนคนลาวบ่ถึงเจ็ดล้านคนเป็นหยังประเทศลาวมีเป็นประเทศที่ส่งออกอ่ากระแสไฟฟ้าหรือว่าพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ของอาเซียนนะครับแม้ส่งไปขายให้ไทยส่งไปขายให้ทั้งมาเลเซียพุ่นนะครับแต่คนในชาติตัวเองไม่แน่ใจนะครับทุกวันนี้ว่ามีไฟฟ้าใช้ทุกครอบครัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะครับตอนนี้คือเฮาอยากให้คิดนำกันนะว่าบ่แม่นว่าข่อยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วเขาจะเป็นคนผิดเพราะพื้นฐานคนลาวจะต้องไม่คนจะต้องไม่มาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจะต้องถูกปิดปากปิดหูปิดตาตลอดอย่างนี้คือจุมคิดผมมันคนละอย่างกันนะครับนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับขอโทษหลายๆเด้อที่เว้าออกมาบางเรื่องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพื้นฐานเขาเป็นคนแบบนี้สิเนาะพี่น้องขอบใจหลายๆ